กิจชวนไปล่องเรือยอชต์ปาร์ตี้เที่ยวหาดที่สวยอันดับ สอง ของโลก และชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพภูเก็ต กิจไปกับเรือออมเบยอชภูเก็ตนะครับ เป็นเรือยอชต์ปาร์ตี้สุดหรูนะครับผม ในทริปที่กิจไปนะครับจะเป็นโซฟาแบบ sun lounge นั่งได้ สี่ คนแบบนี้เลยทุกคน ในแพ็กเกจนี้นะครับเขาจะมีเซ็ตขนมเครื่องดื่มหนึ่งขวดน้ำอัดลมชากาแฟเนี่ยมีครบเลย ที่แรกนะครับเขาจะพาไปที่เกาะเฮบานาน่าบีชหาดที่ได้ชื่อว่าสวยอันดับ สอง ของโลก และบนเกาะนะครับยังมีกิจกรรมมากมายทั้งพายเรือคายักใส parasailing ด้วยนะครับผมและเราจะได้ทานข้าวเที่ยงแล้วก็พักผ่อนบนเกาะนี้ด้วยนะครับทริปที่กิจจองมาเนี่ยเป็นรวม daybed ด้วยนอนเล่นชิลๆได้เลยทุกคน ต่อไปนะครับเขาจะพาไปแวะเล่นน้ำและดำน้ำตื้นที่เกาะราชา เราสามารถพาย ซัพ board ที่เกาะนี้ได้ทุกคน ปิดท้ายที่ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะครับกับทานอาหารเย็นบนเรือ บอกเลยนะครับว่าวิวสวยจึ้งมากๆทุกคน และยังมีดีเจเปิดเพลงให้เราปาร์ตี้ต่อระหว่างกลับบนเรือด้วยทุกคนมันมากคิดว่าใครที่อยากล่องเรือกินดื่มปาร์ตี้ชมวิวไปด้วยเนี่ยอันนี้คือดีเลย ยิ่งถ้าไปกับเพื่อนเป็นแก๊งนะทุกคนสนุก joy แน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวกิจใส่ข้อมูลการจองไว้ให้ในแคปชั่นด้านล่างนะครับผม